Hello ชาวมังกร Happy New Year แม่มดสลามาแล้วค่ะ อี พี สามสิบสาม ลัคนาราศีมังกรนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกร เปิดศักราชใหม่นะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรที่มีคนคุย ดูดูอยู่ In relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวมังกร ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบเก้า มกรา Happy New Year and Happy Birthday นะจ๊ะ ชาวมังกร ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรนะคะ ใบแรกนะจะเป็นตัวแทนของคุณมังกรนะ ไพ่ใบแรก The Moon พลังงานของคุณเป็น The Moon ดูดิ่งดิ่งไงไม่รู้นะ ดูดาวดาวกับ relationship ตอนนี้นะคะ เปิดต่อดาวจริง ดิ่งดาวเลยนะจ๊ะ สามดาบ อาจจะไปโป๊มาได้นะจ๊ะว่าคนของเตงเนี่ย แอบไปบริหารเสน่ห์ King of Pentacles น่าจะเป็นพลังงานที่โป๊ะมาแล้ว แล้วต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบ สิบถ้วย ประการแรกถ้าคุณกับเขาแต่งงานกันแล้ว มันเกิดปัญหาครอบครัวนะคะ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านแอบไปบริหารเสน่ห์นอกบ้านนะจ๊ะ มีมือที่สามเข้ามาแทรกในครอบครัวของคุณมังกร หรือในทางกลับกัน คุณมังกร ดีกว่าใครบางคนมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพิ่งจะมารู้ว่าเขามีครอบครัวนะคะ ไฟกันห้าไม้เท้า มีปากเสียงนะคะ ชาวมังกร ใบนี้ Chariot ขออีกใบหนึ่ง Temperance มีการเปลี่ยนแปลงนะ ในความรักความสัมพันธ์ มีการโป๊ะแบบกระทันหัน เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เพิ่งจะเกิดมาหมาดๆนี้เลยนะคะ สำหรับพลังงานของชาวมังกร ที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้ว มีการเข้ามาแทรกของใครบางคน โดยที่เป็นงานหรือธุรกิจนำพามาเจอกัน Six of Arrows มีการหันหลังเทบล็อกหักดิบให้กับใครบางคนที่คุณคุยอยู่ดิวอยู่มาก่อนหน้านี้ Triumph ทั้งๆที่ยังรักยังผูกพันนะ King of Arrows คุณกับเขามีปัญหามีปากเสียงกันก่อน หันหลังก่อนเทก่อนบล็อกแน่นอนนะคะ นี่คือพลังงานของชาวมังกร คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่ Religious factors ศีลไม่เสมอกันระหว่างคุณกับเขานะคะ Heart to heart conversation อันนี้อาจจะเป็นการไฟนะคะ การทะเลาะการวิวาทะมีปากเสียงกันนะ Unrequited love อันนี้หมายถึงอย่างที่แม่มดบอกว่า อยู่ๆก็มีความมือที่สามเข้ามาแทรกแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ มีใครบางคนไปบริหารเสน่ห์แล้วโดนจับได้โป๊ะแตกนะคะ แบบไม่คาดคิดนะคะ นี่คือพลังงานของชาวมังกรที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วสำหรับชาวมังกรที่อยากรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่นะ ด้านมืดเขาเนี่ยคิดอะไรกับคุณ คนที่คุณไปจับโป๊ะได้ หรือคุณมังกรที่โดนจับโป๊ะได้นะสำหรับชาวส่อง อยากรู้ด้านมืดของคุณมังกรนะคะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะ ติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ไม่ต้องใส่เอ็นที่มีวงกลมด้านหน้านะคะ เราจะมาเช็คพลังงานด้านมืดของคนคนนี้กัน โอเค ขอบคุณ แปดหมื่นห้าพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะ ขอบคุณ แปดพันเจ็ดร้อย คนที่ตามในเพจแม่มดSARAHขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และได้มาจากสำรับนี้แหละนะคะ หลายร้อยรีวิวเลยลองเข้าไปอ่านกันดูได้ เราจะเจอกันในเมาส์มอยกับแม่มดSARAH อี พี ห้า ไลฟ์สด วันพฤหัสที่ เจ็ด สองทุ่มตรง ทั้งทางเพจแม่มดSARAHและทาง YouTube ช่องแม่มดSARAHนะคะ แม่มดจะเช็คพลังงานถามจากครูบาอาจารย์ให้ ชาวมังกรที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้ว เขาบอกเขาเป็นกรรมเก่าของคุณนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่แต่งงานแล้ว หรือคุณมังกรที่แต่งงานแล้ว เจอใครบางคนที่เป็นมือที่สามเข้ามาแทรก ก็เป็นพลังงานของกรรมเก่า เป็นบททดสอบที่ต้องผ่านไปให้ได้ ยังไงแม่มดSARAHขออวยพรให้ชาวมังกรที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้ว โชคดีนะคะ เฮงเฮงเฮงปังปังปัง ใน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะจ๊ะ Happy Birthday นะคะชาวมังกรจ๋า ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวมังกรที่โสดกันดีกว่า ชาวลัคนาราศีมังกรที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบเก้า มกราขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรที่โสดนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวมังกรที่โสด Page of Pentacles มีเด็กเข้ามาขายขนมจีบเหรอ คุณคุณมังกร เช็คต่อ เก้าดาบ เช็คต่อนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวมังกรที่โสด สามดาบ น่าจะเป็นพลังงานของเด็ก คุณได้เหมือนกันหนึ่งคู่ คุณมังกรเจอพลังงานนี้แน่นอน ดิ่งดาวอกหักแน่นอนนะจ๊ะ เป็นการอกหักในปีเก่า เพื่อรับศักราชใหม่ move on จะได้เจอคนดีๆ คู่บารมีคู่บุญ เพราะอย่างที่บอก จักรวาลบอกคุณว่าศีลไม่เสมอกันนะคะ สองเหรียญ คุณมังกรที่โสด และเป็นแค่คนคุยอาจจะตัดสินใจที่จะเลิกคุยกับใครบางคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ King of Cups หรือในทางกลับกัน คุณมังกรที่โสด เพราะโดนจับได้ว่าแอบไปบริหารเสน่ห์กับใครบางคนที่เข้ามาจากธุรกิจจากงานนำพามาเจอกัน The Star แต่เลิกแล้วดีอย่างที่บอกนะ เลิกแล้วโอเค บล็อกแล้วโอเค หรือ เจ็ดเหรียญ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ คุณมังกรที่โสดก็คงจะโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็เงินเป็นหลักใหญ่ใจความไปเลย นี่ค่ะ Empress เอ่อ The Empress เป็นพลังงานของการเริ่มต้นอะไรที่มันสมบูรณ์ อะไรที่มันแบบ เอ่อ มั่งคั่งมั่นคง เพราะฉะนั้น แม่มดมองว่าคุณมังกรน่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ move on แล้วก็เน้นไปเรื่อง เน้นไปที่เรื่องของงานและเงินเป็นหลักใหญ่ใจความนะคะ ทีนี้แม่มดจะขอขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะ Happy Birthday นะจ๊ะชาวมังกรจ๋าในช่วง Birthday ของคุณเนาะ Judgment ไม่แน่นะอาจจะมีใครบางคนเก่าๆกลับมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานของคนที่เคยทำให้คุณเสียใจสุดๆนะคะ อาจจะกลับมา Birthday ชาวมังกรก็ได้นะ Queen of Cups คุณมังกรก็ดูดูแลๆนะ ยังไม่ได้แบบดีใจอะไรมากมาย แต่ดูแบบดูเศร้าๆด้วยซ้ำ Prince of Arrows คนคนนี้เคยทำให้คุณแบบเจ็บมากๆ เคยพูดจาไม่ถนอมน้ำใจชาวมังกรนะคะ แล้วเหมือนคุณมังกรเนี่ยค่อนข้างจะ move on ที่มาได้ไกลพอสมควรแล้ว ในแง่ของความ ความเคลียร์ในตัวตนของตัวเองนะคะ เอาล่ะ แม่มดจะขอขยายพลังงานให้ชาวมังกรที่โสด ขอบคุณ แปดหมื่นห้าพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ แปดพันเจ็ดร้อย คนที่ตามในเพจ ขอบคุณสำหรับรีวิวแม่นวัวตายควายล้ม หลายร้อยรีวิวใน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ Engagement คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยมี commitment แบบลึกซึ้งกันเลยอะนะ แต่ deception มีใครบางคนไม่จริงใจ มีคนไม่จริงใจ ในที่สุดก็ separation แยกจาก เจ็บแต่จบ จบแบบเจ็บๆนะคะ นี่คือพลังงานของชาวมังกร ยังไงถ้าคุณมังกรอยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงกับคุณนะ หรือชาวสองที่อยากรู้ว่าคุณมังกรคิดยังไงกับคุณนะคะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปนะ แล้วก็ชื่อเล่นเท่านั้นนะคะ ติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่าใน inbox หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มาโดยไม่ต้องใส่ A ที่มีวงกลมด้านหน้านะ เราจะได้มารู้พลังงานด้านมืดกันว่าอะไรยังไงณจุดๆนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ เราเจอกันในไลฟ์วันที่เจ็ดพฤหัสนะคะ มกราสองทุ่มตรง ทั้งทางเพจและทาง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้ดีกว่า สำหรับนี่แหละที่ทำให้รีวิวแม่ แม่นวัวตายควายล้มในเพจ หลายร้อยรีวิว เขาคบซ้อน คนคนนี้นะ อาจจะไม่ใช่ซ้อนสองด้วยอาจจะซ้อนถึงสาม เพราะฉะนั้นอาการหนัก ไอ ซี ยู ยู ซี มีนะจ๊ะ ขอให้ชาวมังกร มาเจอกันแม่มดในไลฟ์ละกัน โทรมาเม้ามอยกับแม่มดซาร่า อี พี ห้า ได้ในไลฟ์สดนะจ๊ะ เพื่อเช็คพลังงานของคนคนนี้ ก็ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ขอให้คุณมังกรเริ่มต้นศักราชใหม่ในช่วง loop birthday และ Happy New Year ของคุณด้วยความ happy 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 move on เถอะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะจ๊ะ เฮงเฮงเฮงปังปังปัง รวยรวยรวยนะจ๊ะ เจอกันวันที่เจ็ดมกราจ้า